แล้วทำไมต้องยี่สิบกันยา
ก็คือก็คือตอนนั้นเราคิดว่าเอ้ยกลางเดือนกันยาเราเริ่มว่างแล้วเราก็เออ
ฮะ อะไรของเธอ
ว่างก็ว่างนะ
ก็คือนัดนัดเอาสะดวกอย่างเงี้ยเหรอฮะ
หมายถึงว่าดูดูคิวงานของตัวเองอย่างเงี้ยเหรอแล้วยี่สิบกันยาว่าง
เอ้า ใช่ฮะแล้วดู อ่าดูวันสะดวก
ค่ะ
ก็เลยนัดเขา
ก็นัดเขาแล้วก็อีกใจหนึ่งก็คือว่าคือนัดเนี่ยมันมีข้อดีก็คือว่าถ้าเขาไม่มีใจ
อืม
อืม
เขาก็ไม่มาไง
อื
อืม
ม
ถ้าเขามีใจเขาก็มาเพราะอย่าลืมนะฮะว่าตอนนั้นเราจีบเด็ก
ค่ะ
ไม่เรียกลุงก็บุญแล้ว
<laughs>
ใช่ไหมคือในสายตาของเด็กเราก็ผู้ใหญ่แหละเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อันก็เหมือนกับวัดใจกันอ่ะคือถ้าเขาไม่มาก็จบ
อืม
แต่นี่คือเจอกันครั้งแรกเพิ่งรู้จักกันเลยแล้วก็บอกแบบนี้แล้วทิ้งห่างสองเดือนแล้วดูกันว่ามาไหมอย่างเงี้ย
ครั้งเดียว อืม
แล้วในแล้วในระหว่างสองเดือนเอาแต่สมัยนั้นมันไม่มีลง
ใช่
ไม่มี
มีไลน์
ใช่
ไม่มี
นี่ว่า
ใช่
ไม่มี
แปลว่าสองเดือนนั้นคือเงียบกริบ
กริบไม่ติดต่อไม่มีเบอร์เขาด้วยอ่ะ
วัดกันไปเลย
เอาจริงๆเรามั่นใจไหมว่าเราจะกลับมา
ไม่รู้เราอะมาแน่ๆ
ค่ะ
แปลว่าวันนั้นเราปิ๊งจริงๆ
ก็ปิ๊งอยู่อะฮะแต่ว่าเราก็ คือยังไม่ได้เริ่มคุยละจริงๆไม่เคยเลย
เคยเคยจีบผู้หญิงคนอื่นด้วยวิธีนี้ไหม แล้วเอาอะไรมา
ไม่เคยเลยไอ้คำแรกเนี่ย
create สรรสร้างขึ้นมาได้
เนาะก็ปมไหมฮะ
เออแต่มันแปลกดีนะ
ปมอะปมก็คือน้องไปเรียนเมืองนอกเปล่าแล้วน้องเรียนพี่พี่จะได้ไม่จีบ
ใช่ใช่ แปลกไหมล่ะคะ
แล้วก็นัดเวลาไหมกี่โมงกี่อะไรเงี้ย
ก็ก็เขาก็มากันหัวค่ำอยู่แล้วฮะร้านผับอะไรเงี้ยก็คือเราก็ไปแหละ
อืม
อืม
ไปปั๊บเราก็เห็นมา
แสดงว่าเขามา
อ่ะ
อ่า
ถ้ามาเนี่ยมันมีใจไปครึ่งแล้วล่ะ
อื
อย่างน้อยๆก็อยากรู้จักแหละก็อยากรู้จักว่าไอ้ไอ้เท่าเป็นนี่เป็นนี่
ม
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไอ้เท่าเขาไม่ได้พูดว่าหัวงูนะฮะ
แล้วยังไงต่อคะแล้วคุยกัน
ก็ก็คือคุยกันเราก็อ่าเริ่มจากวันนั้นก็คือเริ่มจีบแหละก็เรียนรู้เขาแล้วก็อ๋อทำงาน Channel V
อืม
อ่ายิ่งทำงาน
อืม
Channel V เราก็เรียนเริ่มรู้สึกแล้วเอ้ยเขาเขาเขาเข้าใจ
อืม
เขาทำงานแล้วมาปีกว่าๆแล้วก็ อยู่ในวงการเดียวกัน
ค่ะ
แต่เขาอยู่ข้างหลัง
อืม
และหลังจากนั้นระหว่างจีบจีบ เป็นแฟนกันสักพักหนึ่งเขาก็ไปอยู่แกรมมี่แต่ว่าเขาอยู่ในโซนวัยรุ่นเขาอยู่ทีนท็อป
อืม ค่ะ อ๋อ
เขาก็ไม่เกี่ยวกับเรา
ค่ะ
คือมีคนบางคนก็เอ๊ะเจอที่ตึกหรือเปล่า
ค่ะ
เปล่าเลยเราเจอร้านเหล้านี่แหละ
อืม
อืมผูกพันกับร้านเหล้าเลยนะคะตั้งแต่ไหนแต่ไรมาการได้อาชีพการเข้าสู่วงการ
ไม่เหมือน
แม้แต่การเจอภรรยา
จริงๆก็คือร้านเพื่อนแหละ
ค่ะค่ะ
ร้านเพื่อนกันแล้วก็
คุยกันแล้วถูกใจอะไรในเขาตรงไหน
ผมว่าเขาเป็นเด็กที่ณวันนั้นนะฮะณวันนั้นเนี่ยเราเรามองเห็นเขาว่าเป็นเด็กที่เข้าใจโลกเข้าใจอาชีพเข้าใจว่าเฮ้ยงานก็คืองานแล้วก็ เราก็เป็นผู้ใหญ่พอที่จะ ไม่ยุ่งกันคืออย่างเช่นเขาไปทำงาน จนถึงวันนี้วันนี้งานเขาคืองานเขา ไม่เคยยุ่งเลยนอกจากเขาจะมาขอคำปรึกษาเราจริงๆหรือเรื่องบัญชงบัญชีซึ่งเขาไม่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องตังค์อ่ะเขาก็จะมาถามเรา
ค่ะ
เราไม่ยุ่งกับเขาเขาไม่ยุ่งกับเรา คือชัดเจนเลยว่าผมไปร้องเพลงต่างจังหวัดหรือผมไปถ่ายละคร ไม่เคยพาไปสักแม้แต่ครั้งเดียว
เขาไม่เคยขอไปด้วยเหรอคะ
ไม่เคยเลยครับ